คลิปนี้จะมาปั๊มน้ำไอเย็นพัดลม
เปลี่ยน
Hatari นะคะซึ่งปั๊มเดิมของเขาจะเป็นแบบ3สายนะคะแต่ที่เราจะเปลี่ยนก็คือเป็นปั๊มที่เป็นแบบ2สาย นะคะ อย่างปั๊มเก่าเขาจะมี3สายนะทุกคน ถ้าใครซื้อแบบ2สายมาแบบนี้นะคะเราก็ จะมาเปลี่ยนให้ดูว่ามันเปลี่ยนยังไงนะเพราะว่าแบบเก่าอ่ะมันมีอยู่3สายใช่ไหมคลิปนี้ให้จบนะคะทุกคนไปค่ะ
ดู
D'duang CHANNEL เจ้าของช่องชื่อน้อยนะ ก่อนที่เราจะไปซ่อมนะคะก็แวะมาซื้ออุปกรณ์สักหน่อยนึงนะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่เราล้างปั๊มน้ำนะเราใช้อุปกรณ์ในครัวคือแบบทุลักทุเลมากเลยนะทุกคนรอบนี้คือแบบอ่ะอุปกรณ์มาเต็มแล้วจัดไปทุกคนก่อนที่เราจะไปซ่อมนะคะก็ทำการเช็คก่อนนะคะว่า
ว่า เรา
เซ็นเซอร์น้ำมันทำงานดีไหมนะคะอันนี้ก็ทดสอบโดยการไม่ใส่น้ำนะคะระบบเขาก็จะแจ้งเตือนนะคะว่า fail water เนาะประมาณนี้นะคะพอตื่นเช้ามานะคะเราก็มาทุกคนทำการงัดแงะขันน็อตออกมาจริงๆไม่ใช่ช่างผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฟฟ้าพวกนี้เท่าไหร่นะแต่ก็พอจะรู้เรื่องนิดนึงนะบวกกับอาศัยการดู YouTube ว่าเอ้ยเขาซ่อมยังไงนะประมาณนี้ก็จะพยายามเล่าให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเล่าได้นะคะทุกคนซ่อมเองถ่ายเองเนาะจริงๆปั๊มมันพังนะคะปั๊มมันไม่ดูดน้ำเลยแต่ว่าเซ็นเซอร์อะไรทุกอย่างคือปกตินะมอเตอร์หมุนอะไรดีหมดนะทุกคนมาคลิปนี้นะคะก็ตัดสินใจซื้อปั๊มมาเพื่อที่จะเปลี่ยนนะตอนแรกอะไม่รู้ไงคือยังไม่แกะพัดลมดูนะคะว่ามันเป็นแบบ3สายเนาะที่เราซื้อมามันก็เป็นแบบ2สายพอดีเฮ้ยทำไงทีนี้ก็เลยไปถามผู้เชี่ยวชาญนะคะทุกคนเขาบอกว่ามันเปลี่ยนได้ทุกคนมาดูคลิปนี้นะคะอุปกรณ์ของเราที่จะเตรียมเนาะมี
หยุด คือ
สายเข็มขัด สายอะไรก็ช่างเถอะแล้วก็ไขควงแล้วก็ปั๊มน้ำที่เราซื้อมาเป็นแบบ2สายนะทุกคนใครซื้อมาแบบ2สายก็มาเปลี่ยนไปพร้อมๆกันเลยนะคะก็ไม้จิ้มฟันนะคะเอาไว้จิ้มฟันระหว่างซ่อมแห่ไม่ใช่เผื่อได้ใช้นะคะทุกคนกรรไกรอันนี้ได้ใช้แน่นอนแล้วก็ถ้วยชามลามมาก่อนเอาไว้ใส่น็อตเนาะก่อนที่เราจะไปขันน็อตงัดแงะเครื่องนะคะก็เอาหน้าปัดตรงนี้ลงก่อนนะคะแล้วก็มาขันน็อตด้านหลังออกเนาะคือในส่วนนี้ก็จะใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะคะก็อาจจะใช้
นะ
speed ในการเร่งนะคะเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวนะคะทุกคนน็อตด้านหลังนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ8ตัวนะคะทุกคนเราก็จะใช้ไขควงตัวนี้นะคะในการขันออกมาเนาะ
นะ
อยากบอกว่าขั้นตอนนี้นะคือยากพอสมควรนะถ้าเป็นผู้หญิงทำนะคือแบบทำเองยังมือแดงเลยนะทุกคนถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบขันง่ายออกง่ายนิดนึงเนาะน็อตเขาแบบแน่นมากเลยนะทุกคนพอคลายน็อตแต่ตัวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเปิดฝากั้นนะก็มันจะติดตรงสายไฟตรงนี้นะคะทุกคนฉลับออกไปทางข้างๆนะคะแล้วก็ค่อยๆแกะฝาขึ้นมานะคะแล้วทีนี้มันก็จะติดตรงสายดูดน้ำเนาะตรงนี้นะคะแล้วก็คลายสายรัดออกมาแล้วก็ดึงสายยางตัวนี้ออกมาได้เลยนะขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเมื่อเราแงะออกมาแล้วนะคะเราก็จะทำการขันน็อตเพื่อที่จะเอาไปล้างนะคะในส่วนที่ง่ายๆก่อนเนาะอย่างฝาหลังนี้นะคะที่ไขน็อตอยู่นี้นะมันเป็นน้ำที่เขาจะหยดลงไปบนรังผึ้งอะค่ะทุกคนในส่วนนี้คือมันจะแบบสกปรกมากเลยนะเพราะว่าเขาอาจจะดูดฝุ่นดูดอะไรมาแล้วมันไปตันรูที่น้ำมันจะหยดลงอะทุกคนเนี่ยคือแบบดำแล้วก็สกปรกมีฝุ่นเป็นก้อนเลยนะเดี๋ยวเราจะทำการไปล้างแล้วก็เอาไปผึ่งให้มันแห้งก่อนที่จะมาประกอบนะคะเดี๋ยวขอล้างในส่วนของที่เป็นฝาหนังก่อนนะคะเพราะว่าส่วนนี้ง่ายง่ายง่ายสุดแล้วตรงสายยางตรงนี้ก็ถอดไปล้างได้นะคะทุกคนอันนี้คือเราล้างเสร็จแล้วก็เอาไปเช็ดแล้วก็มาประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่ในส่วนของปั๊มนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่สายเพื่อที่จะ
นะ ตรง นะคะ
ถอดแล้วก็เปลี่ยนนะคะแต่ก่อนอื่นขอเช็ดฝุ่นก่อนเนาะ <laughs> คือฝุ่นเต็มเลยนะทุกคนดูสิเนี่ยเต็มนิ้วชี้เลยนะอันนี้คือฝุ่นนะคะไม่ใช่ช็อกโกแลตนะแฮนี่ก็เป็นเวลาสายๆนะคะทุกคนคือตื่นมานี่คือล้างหน้าล้างตารีบมาทำพัดลมเลยนะเพราะว่าถ้าทำตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายเงี้ยร้อนแน่เลยก็เลยหาอะไรกินนิดนึงนะทุกคน ก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะพูดสลูเลยกินมาม่า <laughs> โอเคเดี๋ยวมาขั้นตอนนี้นะคะเราจะมาจริงจังแล้วนะทุกคนจริงจังแล้วในขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ยากพอสมควรนะคะสำหรับใครที่ทำครั้งแรกเนาะคือมันมีน็อตหลายตัวนะคะทุกคนน็อตสั้นน็อตยาวไม่เหมือนกันเนาะก็อาศัยความจำเนาะส่วนใหญ่เลยนะแนะนำให้ถ่ายรูปก่อนนะคะที่จะคลายน็อตออกมานะคะในส่วนนี้ก็จะมีน็อตที่แบบขันยากนิดนึงนะทุกคน
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะก็ตั้งใจทำมากเลยนะแต่ละคลิปนะคือถ่ายเองตัดเองเนาะ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดแค่ครั้งเดียวนะถ้ากด2ครั้งก็ไม่ได้นะไม่ได้นะ <laughs> ที่กำลังคลายน็อตออกนะคะก็เป็นส่วนที่เขาจะยึดกับตัว ฝานะคะ ตัวฝาแล้วก็ตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวไอ้ครอบมอเตอร์นะคะ ก็จะมีความยาวที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็คลายน็อตออกมานะคะ อาจจะไม่ค่อยถ่ายให้เห็น สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าขาตั้งกล้องมันเตี้ยเนาะ ก็แกะออกมาเสร็จแล้วนะคะก็แยกส่วนประกอบของเขาออกจากกันนะคะเพื่อที่จะเอาไปล้างฝุ่นออกเนาะล้างเช็ดให้มันดีๆนะคะก็3 ปีแล้วนะไม่ได้เอาออกมาล้างแบบนี้ตั้งแต่ซื้อมานะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นฝาครอบมอเตอร์นะ อันนี้ฝุ่นก็จะเยอะนิดนึงรองลงมาก็จะเป็นใบพัดมอเตอร์อันนี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่เราจะไม่แกะออกมาล้างนะคะเพราะว่ามันยุ่งยากนิดหนึ่งก็จะใช้
เรา
แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะก็มาปราดฝุ่นเอาออกแทนการล้างนะคะเพราะว่า เราก็ไม่ใช่ช่างผู้เชี่ยวชาญนะเนาะก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน ปั๊มน้ำกันต่อไปเลยนะคะขั้นตอนนี้ก็จะยากนิดนึงนะไม่รู้ว่าช่างเขาซ่อมกันยังไงนะคะแต่ว่าเราจะทำการไล่สายแบบนี้นะคะจากข้างล่างมาข้างบนนะคะว่าเขาเสียบกับบอร์ดช่องไหนนะคะแล้วปั๊มของเราก็จะเป็นแบบ3สายนะคะทุกคนสายสีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นสายกาวนะทุกคนไม่มีไฟฟ้านะทุกคนคือทำมาเพื่อที่จะไม่ให้วงจร มันมีการช็อตนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นสายดินนะคะทุกคนถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับสายกาวเนี่ยก็ไปค้นหาใน Google ดูได้นะคะลืมบอกนะคะให้คลายสายรัดออกด้วยนะ จะได้ไล่สายง่ายๆนะทุกคนปั๊มน้ำของเราจะเป็นสายสีดำใหญ่ๆนี้นะคะ ไล่ขึ้นมาแล้วก็มาถอดออกจากแผงวงจรเลยนะส่วนสายสีเหลืองนะคะเราจะตัดทิ้งเลยไม่ใช้นะคะก็ตัดทิ้งไปเลยตัดทิ้งเสร็จแล้วนะคะก็เอาปั๊มใหม่มาเสียบแทนนะอย่าลืมนะคะตรงนี้นะเอาปั๊มใหม่มาเสียบปุ๊บเสร็จแล้วก็ไล่สายไปแล้วก็ใส่สายรัดนะคะเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะมาประกอบกันนะคะ มาเรามาทำการเปลี่ยนปั๊มน้ำกันเลยดีกว่านะคะตัวเก่านะเขาจะมีตัวกรอง แบบ เป็นฟองน้ำนะส่วนตัวใหม่ที่เราซื้อมา มันไม่มีตัวกรองแบบเป็นฟองน้ำนะทุกคนก็รุ่นเดียวกันนะทุกคน แต่รูปลักษณ์เขาไม่เหมือนกันนิดนึงนะ ขนาดเท่ากันเลยนะอันนี้เป็นปั๊มใหม่ของเรานะ
เสร็จแล้วก็ประกอบตัวพัดลมนะคะก็ใส่น็อตใส่อะไรให้มันครบนะทุกคนอันนี้ก็มาทดลองหลังการเปลี่ยนปั๊มน้ำกันนะสรุปใช้ได้นะคะโหปั๊มคือแบบแรงมากเลยนะ
จบไปแล้วนะคะกับการเปลี่ยนปั๊มน้ำพัดลม Hatari ไอเย็นนะคะ ผู้หญิงก็ซ่อมได้นะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า